งามบ่จ้าทุกคน งามนะคะ นี่ เห็นบ่ค่ะ ข่อยละบ่ได้มาสามเข่าบ่นี่บ่นี่ อยู่ซุมื้อซุมื้อเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้สามเนาะค่ะเนาะ อุ้ยสิลงไปเก็บผักก่อนนะพี่น้อง ข่อยคือเห็นผักกันจอก นี่ค่ะ อุ้ยเพิ่นงามพี่น้องเอ้ย ข่อยใส่ปุ๋ยไหม นี่ข่อยต้องเอาไปปลูกเนาะค่ะเนาะ ไปปลูกแล้วใส่ปุ๋ยนะคะ แม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาไปกินตำป่นกันจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย อุ้ย คือมาดอกก่อนเนาะ นี่ค่ะ สวยงามอีหลีค่ะ บ่ต้องเอาไปหลายเนาะค่ะเนาะ เรือนี่ เอาไว้ให้เขาเป็นเม็ดเนาะค่ะเนาะ เม็ดเพาะพันธุ์ได้นะคะ อุ้ย มีหอดเท่า นี่จ้ะ ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วทุกคน โอ้ ลมแท้เนาะ ลมแท้เนาะ โอ้ย ย่างลงมาได้นี่ค่ะ ค่ำเลยแหละ สิเมือบ้าน บ่อยากเว้าฮอดเลย ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ อุ้ย วางก่อน วางก่อน โอ้ย อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเนาะ อุ้ย พี่น้อง บ่อยากเว้าฮอดเลย ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ อุ้ย วางก่อน วางก่อน โอ้ย อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเนาะ อุ้ย พี่น้อง นี่ค่ะ อยู่กับป่าพุทราแม่นั่นเนาะ แม่นั่นเห็นไว้หลายมื้อแล้วค่ะ อุ้ย จนสิดอกเลยจ้ะ ทุกคนเคยกินบ่คะ ผักนี่เด้อค่ะเด้อ มาดู อุ้ย มีหอดเท่า นี่จ้ะ ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วทุกคน โอ้ ลมแท้เนาะ ลมแท้เนาะ โอ้ย ย่างลงมาได้นี่ค่ะ ค่ำเลยแหละ สิเมือบ้าน นี่ค่ะ อยู่กับป่าพุทราแม่นั่นเนาะ แม่นั่นเห็นไว้หลายมื้อแล้วค่ะ อุ้ย จนสิดอกเลยจ้ะ ทุกคนเคยกินบ่คะ ผักนี่เด้อค่ะเด้อ มาดู บ่อยากเว้าฮอดเลย ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ อุ้ย วางก่อน วางก่อน โอ้ย อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเนาะ อุ้ย พี่น้องแล้วจ้ะ แต่ว่าก็ลงมาเก็บผัก นี่ค่ะ งามบ่จ้า เดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ บ่แล้วก็สิไปต่อนะคะ ทีนี้ <laughs> ได้แล้วสิไปต่อ เห็นอีกผักกอหนึ่งนะคะ นี่เสียไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ย่างลัดมาตรงพุทรากันก่อนนะคะ จากเบิ่งข้าวเสร็จเฮาก็ย่างเบิ่งพุทราก่อนเนาะค่ะ เวลาค่ำๆ <laughs> อยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะ บรรยากาศของทุ่งนานี่สวยมากนะคะ อุ้ย คอเสือเป็นจะไดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ บ่ได้ทาปากทาแป้งหยังดอกเด้อค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ เอาไป ข่อยก็มาเบิ่งเห็นหลายมื้อเลยแหละ เป็นผักลิ้นปี่ จ้าพี่น้อง บ้านเจ้าเอิ้นผักหยัง อยู่ในกอบักทันแม่นั่นว่าสิเอาไปอัน บ่อยากเว้าฮอดเลย ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ อุ้ย วางก่อน วางก่อน โอ้ย อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเนาะ อุ้ย พี่น้อง ทุ่งนานี่สวยมากนะคะ อุ้ย คอเสือเป็นจะไดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ บ่ได้ทาปากทาแป้งหยังดอกเด้อค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ เอาน้อง ได้อาหารแลงแล้วค่ะ จิ้มป่นจ้า อร่อยมากเลยค่ะ เคยกินปะค่ะ นี่ค่ะ ได้สองอย่างแล้วนะคะ วันนี้มาเก็บผักได้สองอย่างแล้วค่ะแล้วจ้ะ แต่ว่าก็ลงมาเก็บผักนี่ค่ะงามบ่จ้า เดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะก็แล้วก็ สิไปต่อนะคะ ทีนี้ <laughs> ได้แล้วสิโอ้ยบรรยากาศนี่เสียวซ้ำได้พี่น้องเอ้ย ท่านนี่มาลกหญ้าเลยนี่ นี่ค่ะเร็วจ้ะ แต่ว่าก็ลงมาเก็บผักนี่ค่ะงามบ่จ้า เดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะก็แล้วก็ สิไปต่อนะคะ ทีนี้ <laughs> ได้แล้วสิ ท่านเอาไปปลูกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ งามๆจากผักกันจอง เดี๋ยวมานั่งเก็บอีกคนเด้อได้จะกำนึงก่อนดูพุทรากันก่อนนะคะ จากเบิ่งเขาเซตเท่ากับย่างเบิ่งพุทราก่อนเนาะค่ะ เวลาค่ำๆ <laughs> อยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะบรรยากาศของทุ่งเดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้คอยตั้งกล้องไว้ก่อนจ้ะทุกคน เดี๋ยวก็เห็นผักกันจองงามๆจ้ะ ก็สิเก็บไปอันกินตำบักหุ่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวก่อนเด้องามแท้ อันเก็บผักไปอัน นี่ก็จ้ะพี่น้องเอ้ยเอาวิวงามๆมาฝากเนาะค่ะเนาะกล้วยก็บ่เป็นตาหรอกค่ะ กล้วยก็เป็นหวีน้อยๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นอัน อีหยังนะคะ อุ้ยพี่น้องเอ้ย ไปปลูกไว้ค่ะต้นหนึ่งแต่พอดี อันเสียวยอดเพิ่นไปกินซะก่อนพี่น้องเอ้ยงามแท้ อันเก็บผักไปอัน นี่ก็จะพี่น้องเอ้ย โอ้ยบรรยากาศนี่เสียวซ้ำได้พี่น้องเอ้ย ท่านนี่มาลกหญ้าเลยนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยเพิ่นงามพี่น้องเอ้ยข่อยใส่ปุ๋ยไหม นี่ข่อยต้องเอาไปปลูกเนาะค่ะเนาะ ไปปลูกแล้วใส่ปุ๋ยนะคะ แม่พี่น้อง ได้อาหารแลงแล้วค่ะ จิ้มป่นจ้า อร่อยมากเลยค่ะ เคยกินปะค่ะ นี่ค่ะ ได้สองอย่างแล้วนะคะ วันนี้ มาเก็บผักได้สองอย่างแล้วค่ะบ่เคยย่างมาจักเทื่อจ้ะเพิ่งจะย่างมา อุ้ยเราก็สิเก็บพอจ้ะพี่น้องอุ้ย ก็สิสามเข่าบ่ได้สามเนาะค่ะเนาะ โอ้ยว่าสิเก็บไปปลูกด้วยค่ะทุ่งนานี่สวยมากนะคะอุ้ยคอเสือเป็นจะได้เนาะค่ะเนาะ มึงค่ะบ่ได้ทาปากทาแป้งหยังดอกเด้อค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ เอาค่ะเดี๋ยวมื้อนี้เราไปกินตำป่นกันจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ อุ้ยเพิ่นงามพี่น้องเอ้ยข่อยใส่ปุ๋ยไหม นี่ข่อยต้องเอาไปปลูกเนาะค่ะเนาะ ไปปลูกแล้วใส่ปุ๋ยนะคะ แม่พี่น้อง ไม่อยากเว่าฮอดเลยถ้าเบิ่งด้วยจ้ะ อุ้ยว่างก่อนว่างก่อนโอ้ย อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเนาะ อุ้ยพี่น้องดูนะคะ ถนอมไว้นะคะ บ่กล้ามาเจ็บพี่น้องเอ้ย บ่ได้ย่างมาเบิง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน พอย่างมาเบิงอีกที่พี่น้องจ้ะพี่น้อง จะกินตับป่นก่อนจ้ามื้อนี้ คือจะกินตับบะฮุงจ้ามื้อนี้สิไปแก้วตับบะฮุงทั้งตับป่นแล้วค่ะตับป่นไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ทุ่งนานี่สวยมากนะคะอุ้ยคอเสือเป็นจะได้เนาะค่ะเนาะ มึงค่ะบ่ได้ทาปากทาแป้งหยังดอกเด้อค่ะ สวยไหมคะนี่ค่ะ เอาอุ้ยคือมาดอกก้นเนาะนี่ค่ะ สวยงามอีหลีค่ะบ่ต้องเอาไปล้ายเนาะค่ะเนาะเรือนี่ เอาไว้ให้เขาเป็นเม็ดเนาะค่ะเนาะ เม็ดเพาะพันธุ์ได้นะคะ ท่านเอาไปปลูกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ งามๆจากผักกันจอง เดี๋ยวมันนั่นเก็บอีกคนเด้อได้จะกำหนึ่งก่อนไปปลูกไว้ค่ะต้นหนึ่งแต่พอดี อันเสียวยอเพิ่นไปกินซะก่อนพี่น้องเอ้ย ไปปลูกไว้ค่ะต้นหนึ่งแต่พอดี อันเสียวยอเพิ่นไปกินซะก่อนพี่น้องเอ้ย ไปปลูกไว้ค่ะต้นหนึ่งแต่พอดี อันเสียวยอเพิ่นไปกินซะก่อนพี่น้องเอ้ยเร็วจ้ะ แต่ว่าก็ลงมาเก็บผักนี่ค่ะงามบ่จ้าเดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะบ่แล้วก็อันสิไปต่อนะคะทีนี้ <laughs> ได้แล้วสิโอ้ยบรรยากาศนี่เสียวซ้ำได้พี่น้องเอ้ย ท่านนี่มาลกหญ้าเลยนี่ นี่ค่ะโอ้ยบรรยากาศนี่เสียวซ้ำได้พี่น้องเอ้ย ท่านนี่มาลกหญ้าเลยนี่ นี่ค่ะ โอ้ยคือมาดอกก้นเนาะนี่ค่ะ สวยงามอีหลีค่ะบ่ต้องเอาไปล้ายเนาะค่ะเนาะเรือนี่ เอาไว้ให้เขาเป็นเม็ดเนาะค่ะเนาะ เม็ดเพาะพันธุ์ได้นะคะ นี่ค่ะอยู่กับปลาพุทราแม่นั่นเนาะแม่นั่นเห็นไว้หลายมือแล้วค่ะอู้จนสีดอกเลยจ้ะทุกคนเคยกินบ่คะ ผักนี่เด้อค่ะเด้อ มาดูเดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้คอยตั้งกล้องไว้ก่อนจ้ะทุกคน เดี๋ยวก็เห็นผักกันจองงามๆจ้ะ ไปสิเก็บไปอันกินตำบักหุ่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวก่อนเด้อ งามบ่จ้ะทุกคน งามนะคะ นี่ เห็นบ่ค่ะ เร็วจ้ะ แต่ว่าก็ลงมาเก็บผักนี่ค่ะงามบ่จ้าเดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะบ่แล้วก็อันสิไปต่อนะคะ ทีนี้ <laughs> ได้แล้วสิโอ้ยบรรยากาศนี่เสียวซ้ำได้พี่น้องเอ้ย ท่านนี่มาลกหญ้าเลยนี่ นี่ค่ะ บ่เคยย่างมาจักเทื่อจ้ะเพิ่งจะย่างมา อุ้ยเราแล้วก็สิเก็บมาจ้ะพี่น้องอุ้ย ก็สิสามเข่าบ่ได้สามเนาะค่ะเนาะ โอ้ยว่าสิเก็บไปปลูกเด้อค่ะบ่เคยย่างมาจักเทื่อจ้ะเพิ่งจะย่างมา อุ้ยเราแล้วก็สิเก็บมาจ้ะพี่น้องอุ้ย ก็สิสามเข่าบ่ได้สามเนาะค่ะเนาะ โอ้ยว่าสิเก็บไปปลูกเด้อค่ะบ่เคยย่างมาจักเทื่อจ้ะเพิ่งจะย่างมา อุ้ยเราแล้วก็สิเก็บมาจ้ะพี่น้องอุ้ย ก็สิสามเข่าบ่ได้สามเนาะค่ะเนาะ โอ้ยว่าสิเก็บไปปลูกเด้อค่ะอุ้ยบรรยากาศนี่เสียวซ้ำได้พี่น้องเอ้ย ท่านนี่มาลกหญ้าเลยนี่ นี่ค่ะจ้ะพี่น้อง จะกินตำป่นก่อนจ้ามื้อนี้ คือจะกินตำบักหุ่งจ้ามื้อนี้สิไปแจ่วตำบักหุ่งทั้งตำป่นแล้วค่ะตำป่นไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ไปปลูกไว้ค่ะต้นหนึ่งแต่พอดี อันสิเอายอดเพิ่นไปกินซะก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ข่อยตั้งกล้องไว้ก่อนจ้ะทุกคน เดี๋ยวข่อยเห็นผักกระจอกงามๆจ้ะ ข่อยสิเก็บไปอันกินตำบักหุ่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวก่อนเด้อ งามแท้ อันเก็บผักไปอัน นี่ก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้าฮอดเลย ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ อุ้ย วางก่อน วางก่อน โอ้ย อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเนาะ อุ้ย พี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาไปกินตำป่นกันจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย อุ้ย คือมาดอกก่อนเนาะ นี่ค่ะ สวยงามอีหลีค่ะ บ่ต้องเอาไปหลายเนาะค่ะเนาะ เหลือนี่ เอาไว้ให้เขาเป็นเม็ดเนาะค่ะเนาะ เม็ดเพาะพันธุ์ได้นะคะ นี่ค่ะ อยู่กับป่าพุทราแม่นั่นเนาะ แม่นั่นเห็นไว้หลายมื้อแล้วค่ะ อู้ย จนสิดอกเลยจ้ะ ทุกคนเคยกินบ่คะ ผักนี่เด้อค่ะเด้อ มาดู ท่านเอาไปปลูกเลย